เอานะครับนี่คือ boss fight นะครับกับ คุณแม่ใช่ไหมคุณแม่จอมเวทนะครับ ดูชุดผมซะก่อน ของดี ใครอะโอ้แม่งหลอน โอ้ my god เยอะโคตร นี่ไง
Little Calva.
ท่าน
I'll soon birth
ข้าต้องให้กำเนิด เด็กดีเป็นแน่ๆ
a sweeting, fresh and pure.
ผิวซีดหมดเลยอ้าว เปิดตัวแค่นี้เหรอ เอาครับคือนี่คือการต่อสู้กับเรนนาร่าราชินีจันเพนนะครับระหว่าง อะไรวะลืมบอกชื่อตัวเอง เราเป็นการต่อสู้ระหว่าง เดล The First Soul นะครับก็คือหมายถึงเป็นผู้เล่นมือใหม่นั่นแหละ ปะทะกับเรนนาร่าราชินีจันเพนโอเคโอ้ยโอ้ย ไอโอ้ยโอ้ยกูจะตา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 ย ไออันนี้มันเล่นยังไงนะ อ๋อต้องตีอ๋อโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วต้องตีพวกที่ร้องเพลง เข้าใจละเข้าใจละ ตกยังตกยังตกยัง ยังวะยังวะ ยัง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 อันนี้มั้ยต้องตีนี้ปะ มันมีอยู่ไหนเอ้ยตัวนู้นตัวนู้นเอาครับเรารู้เรื่องแล้วอย่างมากอย่างโคตรเฮ้ย อย่า แต่ได้โปรด อย่าเอาจดหมายใส่กันอย่าคว้างหนังสือหล่นยัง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  ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนเอาหล่นมาแล้วเหรอเอาชิบหายแล้วก็ไม่บอก เอ้ยเอ้ยอย่าเล็งอย่าเล็งมั่วอย่าเล็งมั่ว เอ้า
Come,
มันสองตัวดิใช่ไหม
sweet time to be born.
ต้องตีสองตัวมันถึงจะหล่นมาใช่ไหม หาหาวิ่ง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 ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้อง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 อันนี้ไงเจอแล้ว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 เฮ้ยหลบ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 เล็งเป้าแล้วเรียบร้อยนี่เรียบร้อยครับโอเคหมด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  เอาเว้ย มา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 ลงมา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  ใช่ไหมมันสองตัวแตกใช่ไหม ลงมาดิ นี่แน่นี่แน่โอ้โหไม่โดน damage ด้วย เอ๊ะหรือสองหรือสามวะงงไปหมดแล้วเนี่ย สามแน่เลยวะ นู่นนู่นนู่นโอ้โหเอ้ยโอ้โหหนังสือหนังสือ หนังสือหนังหาเขาให้อ่านครับไม่ใช่ให้มาฟาดใส่กัน นี่แน่ เรียบร้อย มาแล้วพร้อมละ เฮ้ยเล็งคุณแม่ครับเล็งคุณแม่ นี่สับสับโยสับโยสับสับชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่แน่เลือดแตกเอา เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห เขาโดน damage ด้วยเหรอ อยู่ไหนเจอตัวแรกโดน นี่แน่โดนไปหนึ่งทีแตก โอเคตัวไหนอะอีกตัวนึงเอ้ย เราอะตัวกลางอะ นี่เล็งอุ้ยโอ้โหเล็งด้วยเล็งด้วย แม่งตายเอาเก็บพรด้วยอะไอเก็บรูนอีกตัวอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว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  โอ้ยเอ้ยกิ้งเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย ติดอะไรอะฮะ ตามไปกระทืบครับหนึ่งตัวโอ้ย ชอบเล็งเป้าผิดนี่แน่ ให้เติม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 เพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็เข้าไปกระทืบคุณแม่อยู่ไหนวะตกแล้ว โดน เล็งให้ถูกตัวเล็งให้ถูกตัวนี่แน่นี่แน่นี่แน่1เซต2เซต3เซต4เซตก็ยังไม่พอ5เซตมันช่างหน้าหัวร่อเอาหน่อยแถมอุ้ยโอ้โหไกล โอเค damage ไกลก็ไม่บอกไอเราก็ ไหนวะอยู่ไหน
Sweetings.
เด็กดีทั้งหลาย ถึงเวลาเกิดใหม่ของพวกเจ้าแล้ว ใครคือเด็กดีของคุณแม่ครับ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนผมมันเด็กดื้อโคตรนี่ไงโอ๊ย เดี๋ยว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 คุณแม่มีใช้คาถาด้วยครับ คุณแม่น่าจะเจ็บหนัก แล้วก็เลยแบบเอาคืนบ้าง ผมหายตัวไม่เจอมันอยู่ไหนวะ อ๋อ เรียบร้อยครับถอนรากถอนโคนอย่าเล็งอยู่ไหนคุณแม่ลงมาละคุณแม่ลงมาละ นี่เล็งคุณแม่ครับเล็งคุณแม่2 3 4 5 6 7ก็ยังไม่พอ โดนถอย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 ออกมาเพื่อความปลอดภัยแถมด้วยแถมด้วย ลบลบลบเอ้า ตาย ได้เวลาเฟส2เขาไม่หนักหัวเหรอ
Ah, my beloved.
บุตรที่รักของข้า
Have no fear. I will hold thee.
แม่จะปกป้องเจ้าด้วยอ้อมกอดนี้
Patience.
รอก่อน นะ
You will be countless born.
เจ้าจะได้ เกิดใหม่อีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า โอ้อยู่สาวก็แบบ ระทึกขวัญ เหมือนหนังผี เลย
Upon my name as Ranni the Witch.
ในนามของแม่มดเลนนี่ข้าขอประกาศว่า
Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee.
เจ้าจะไม่ วันทำนิทราโคนของบรรดาข้าแปดเปื้อน
Foul trespasser.
เจ้าคนบาปหนา
Send word
จงเล่าขาน
far and wide.
สืบต่อไป อะไรคุณแม่ หมวกคุณแม่ทำจากวัสดุพิเศษ
Of the last queen of Caria,
ถึงจันเพนเลนนาล่า
Rennala the Full Moon.
ราชินีองค์สุดท้ายแห่งคาเลีย เอาไว้ฉากสวยมากตะกี้นี้
And the majesty of the night she conjureth.
และวีรกรรม แสนสง่ายามค่ำคืนของนาง โอ้หลบเลย เรียนรู้ครับอุ้ยอู้ ได้อยู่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 เข้าใกล้ อย่าครับอย่าทำอะไรอ่ะโอ้ยอุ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 ้ยโอ้โอ้ ชิบหายละเติมก่อนเพื่อความปลอดภัยเอ้ย มีเหวี่ยงด้วยเหรอมีเหวี่ยงด้วยเหรอ นี่แน่นี่แน่เอาดีครับ เอาดีครับท่านี้ต้องวิ่งท่านี้ต้องวิ่ง อุ้ยท่านี้วิ่งไม่ได้ด้วยอ่ะโอเค โอ้ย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 มีหมุนมีหมุน โอ้ชิบหายแล้วเติมก่อนเติมก่อน อันนี้กิ้งสวนกิ้งสวน โอเคเฮ้ยยานี่ไง อันนี้ต้องกิ้งสวนต้องกิ้งสวน ลงมา ซัดหนึ่งเซต สองเซตโอ้ย ชิบหายละเหลือ2ขวดแล้วนะต้องดู stamina ให้ดีครับอ้าวชิบหายละท่านี้ จันเพนเลนาล่า เฮ้ยทำอะไรอะ มายังมายังมายัง กิ้งสวน อุ้ยโอ้โห มันไกลเหรอ ไม่นึกว่ามันจะไกลดิชิบหายละ นี่แน่โดน แม่ยาคุณแม่ยา กิ้งสวน เอาครับ โอ้ย1เซต2เซตโอเคถอยออกมา ชิบหายแล้วชิบหายใช่ไหมอุ้ยอุ้ยลืมโอ้โหตาย
Under my moon.
damage แรงโคตร โว้ย โดนไหมไม่โดน หลบอุ้ยโอ้โห นึกว่าหลบได้นะ ท่านี้ต้องสวน สวนโอ้ยโอ้ย สวนเฮ้ยโอ้โหยิง โอ้ยจันเพนชิบหายละ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้ด้วยอะ วิ่งแล้วก็สวน อุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ เฮ้ยโอ้โห
Under my moon.
ตะกี้คือต้องหนีอย่างเดียวเหรอ วีอุ้ย ยังจะโดนยังจะโดน ไม่โดนว่ะ เราจะต้องแม่งใช้คาถาเยอะมากกูละเซ็งอ่ะหลบหลบได้หลบได้หลบโอ้โหใจเย็นนะคุณแม่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ให้ damage แรง เฮ้ย โอ้โห ไม่พักเอาอยู่ไม่พักเลยไม่อุ้ยโอ้โห หลบ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายไอ้ท่า move ดวงจันทร์เราต้องลงมาครับ หลบหลบได้อยู่นี่แน่โอ๊ย เล่นใกล้เหรอเล่นใกล้เหรอเล่นใกล้เหรอครับเลือดแตกนะเลือดแตกนะ เฮ้ยโอ้โหท่านี้ชิบหายเติมเลยเติมเลยเติมเลย เอามาครับเราจะวิ่งไปแล้วก็กิ้งกิ้งกิ้งไปเรื่อยๆแล้วก็เซต2เซตอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ตามขนาดนี้เหรอ นี่1เซตโอเคถอยมาถอยมา ชิบหายแล้วจันเพนเลนาร่า หนีให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน ไม่รู้ว่ายังไงวะท่านี้ มันระเบิดก่อนมันระเบิดก่อน ครับเราวิ่งออกมาเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอเคได้อยู่เอ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยโอ้โหมีระเบิดมียิงตามด้วยอะ มาดิมาดิ หลบหลบได้ ครับเราจะเข้าไปใกล้เราจะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆเราจะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆไอ้ท่านี้ มันตามแบบ ตามอะมึง อุ้ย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 โอ้โหจังหวะ โอ้โหแม่ง เกินไป กระตุกกระตุก เอาชิบหายแล้วทำอะไร เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย โอ้โหมีอย่างงี้ด้วย เฮ้ย กูลืมมึงไปแล้วเนี่ย โอเคหลบมายัง หลบ ตายแม่งเสียง แม่งไม่เข้าเลยนี่แน่โดนครับโดนตายนะตายนะเฮ้ยยังอีก โอ้โหเอา หายไปไหนละ มีหมาออกมาโอ้ชิบหายละลำบากละทีเนี้ย ลำบากแล้วลำบากโอเค ตายหนึ่ง เอาตายวะ เติมเติมเติมเหลือ2 ขวดน้ำหมดละโอ้ เฮ้ย โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งถอยอยู่ระยะไกลระยะไกลไปก่อนอย่านะอย่านะ เราต้องตีมันไหมอ่ะ อ๋อไม่ต้องใช่ไหมแค่หลบก็พอโอเคสบายงั้นอ่ะ กิ้งโอ้โหเกือบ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 อุ้ยโอ้โหเอาได้เวลาได้เวลาเข้าใกล้ครับเข้าใกล้ ได้เวลาวิ่ง วิ่ง โอเคหลบ เอ้ยโอ้โห คุณแม่ แม่เงยไม่พักเลย
Come, Oath-sworn giant.
ยักษ์โอ้โห โอ้ นี่เราต้องตีมันปะเนี่ย ถ้าคุณแม่ไม่หายเราก็ เอาไงดีวะ อย่าคุณแม่หายไหมไม่หายตีคุณแม่แม่ง โอ้ลำบากว่ะ นี่ โอ้ย มา ชิบหายละชิบหายละไอ้ยักษ์ยังอยู่ปะน่ะไม่อยู่ละโอเคไม่ต้องสนก็ได้งั้นน่ะ ตีมันก่อนตีมันก่อนตีแม่ก่อน นี่แน่ นี่แน่ อย่า เอาล้ม ล้มได้ล้มได้ ล้มได้ด้วยโอเค อย่าอุ้ยโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เติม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  ลบลบลบโอ๊ยลบ ลบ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 โอ้
Come, Oath-sworn brother.
เล่นก่อนเอ้ยเล็งคุณแม่ ชิบหายละ คุณแม่ อย่า กูขอโอ้ยเดี๋ยว
Come, O sworn
โอ้ยโอ้โห โอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ กูขอร้องละ กิ้งกิ้งอุ้ย โอเค หนึ่งที่ตายตาย
Little Rani,
โอ้
my dear daughter, leave thy
โอ้ยเกือบไปแล้ว
to